สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นทรงของดอกบัวค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เป็นกลีบที่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ มองด้านข้าง และก็ด้านหลังของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาระฆังเป็นเบอร์ 2 นะคะ จะใช้เป็นริบบิ้นลายสีชมพูเป็นดอกไม้นะคะ จะตัดออกมา4เส้น ความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตร เตรียมกรรไกรเหรียญบาทแล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ มาตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกัน ด้านนี้นะคะเป็นด้านที่มีลายดอกไม้ เดี๋ยวเราจะหันริบบิ้นอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีลายนะคะ แล้วพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็จะมาทำฐานสีกันนะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อน ให้ด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านหน้า เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่1ซ้ายมือ และเส้นขวามือเป็นเส้นที่2ค่ะ เราจะเอาเส้นที่2คล้องไปที่เส้นที่1 ต่อไปเส้นที่3นะคะจะคล้องข้างล่างเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะจะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1ค่ะ เนี่ยค่ะลอดมาแล้วกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านนอกค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4นะคะ แล้วก็ดันริบบิ้นเข้าไป ดึงให้กระชับจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมมาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนก่อน จะเริ่ม1เส้นนะคะ คือเส้นสั้น พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่าง พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนี้จะนำมาลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ นี่นะคะ ดึงให้กระชับเลย บีบตรงโคนให้เป็นรอยด้วย จากนั้นก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเก็บตามช่องนี้เป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาเสียบเข้ากับช่องนะคะ ดึง ตรงนี้บีบให้เป็นรอยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เสียบไปตามช่อง ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็บีบตรงโคน เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอครบทั้ง4ด้านดึงให้กระชับเรียบร้อย เราจะหันริบบิ้นมาด้านนี้ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังไปทางขวามือ แล้วก็ดันลงมาให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นจะพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างคือช่องนี้ ทีนี้ค่อยๆดึงค่ะ จะได้ทรงปลายแหลมแบบนี้นะคะ เราจะบีบของแต่ละมุมและบีบตรงนี้เข้าไปด้วยค่ะ เพื่อให้ทรงของเขาเป็นกลีบบัวนะคะ แหลมๆ พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำเส้นที่2ค่ะ ตั้งมาให้เหมือนเดิม และก็พับริบบิ้นไปด้านหลังทางขวามือนะคะ บีบตรงนี้ให้เป็นรอย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะพอถึงเส้นที่4นะคะ จะกลายเป็นเส้นคู่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นด้านหน้านี้หลบมา และพับเส้นด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ พอทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็มาดึงให้กระชับสวยงาม ริบบิ้นเขาจะขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ กลีบด้านบนอีก เป็นกลีบซ้อนกลีบนะคะ จัดให้สวยงามก่อน ทีนี้ เราจะทำการ พับริบบิ้นนะคะ ซ้ายมือ จะพับไปทางซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะดึงริบบิ้นไปซ้ายมือ ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ตรงนี้จะบีบให้เป็นรอย แบบนี้ค่ะ เส้นที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ ดึงริบบิ้นไปทางซ้ายมือย้อนขึ้นข้างบนแล้วก็บีบให้เป็นรอย เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราจะมาเก็บริบบิ้นกัน คือรวบริบบิ้นนี้เลยนะคะ จับเขารวบหากัน 3 เส้น แบบนี้ แล้วก็เหลือเส้นทางซ้ายมือเห็นไหมคะ ทีนี้เราดึงทางซ้ายมือ วนมา และพับไปด้านหลัง จะเสียบเข้ากับช่องที่2 ที่ช่องที่1 ช่องที่2นะคะ เสียบเข้ากับช่องที่2นี้เลย เขาจะมีช่องตรงกลางนะคะ และปลายจะมาทะลุตรงนี้ ดึงนิดหน่อยค่ะ นะคะ ทีนี้ เราจะทำเส้นที่2ก็คือเส้นถัดไปเหมือนเดิมเลยหยิบมานะคะ แล้วก็ พับ ไปด้านหลัง 1 รอบ ทีนี้ก็เสียบในช่องถัดไป ถ้าเกิดว่าใครนะคะทำแล้วรู้สึกว่าริบบิ้นมันสั้นเกินไปก็สามารถใช้เป็น 28 เซนติเมตรได้ เพราะว่าที่ให้ 25 คือจะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ เพราะว่าทำเสร็จก็ ริบบิ้นก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นี่ก็คือเส้นที่3นะคะ เหมือนเดิมเลย พับไปด้านหลังแล้วก็เสียบในช่องถัดไปค่ะ พอทำเสร็จทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดริบบิ้น คือให้ริบบิ้นไม่เกยกัน ให้เขาอยู่ในทรงที่ อยู่ด้านหลังนะคะ เห็นไหม ตัวกลีบแต่ละกลีบจะอยู่หลังของอีกกลีบหนึ่ง อย่าให้เขาเกยกันนะคะ ส่วนตรงนี้จะขาดนิดหน่อยขอตัด นี่นะคะ ออกก่อน ริบบิ้นแบบนี้นะคะ เขาจะขาดง่ายค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดให้สวยงามนะคะ อย่าให้เขาเกยกันแบบนี้ เราจะให้กลีบ ซ้อนด้านหลัง เห็นไหมคะ ห้ามเกยข้างบน เพราะถ้าเกิดว่าเกยข้างบนจะไม่สวย ให้เขาซ้อนไปด้านหลัง เขาก็จะได้ดูเป็นวงๆ เห็นไหมคะ พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตัดตัวริบบิ้นด้านข้างกันค่ะ โดยหันมาด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็ได้ดอกบัวน่ารักน่ารักนะคะ ตรงนี้กลีบไม่สวยให้เขาซ้อนไปด้านหลังค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เขา ซ้อนด้านหลังกัน อย่าให้ซ้อนมาด้านหน้า ถ้าเกิดมาด้านหน้าจะไม่สวยค่ะ จับกดลงไปให้อยู่ด้านหลัง นะคะ ก็จะได้เป็นดอกบัวน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็พับไม่ยากด้วย ประหยัดริบบิ้นด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ